กดละ <laughs> สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว อ่านว่าอะไรวะ
Bulgaria
Bulgaria รสกลมกล่อมซึ่งไม่เคยกินอยากกินครับ
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากนะฮะ
แค่อยากกินครับ
แค่อยากกิน <laughs> มาดูส่วนผสม
แล้วดูจากสภาพ กล่องนะฮะผลิตภัณฑ์
สภาพกล่องเลยครับดูดีฮะมีค่าเทอม
ดูดีฮะมีคุณค่า
มูลค่าทาง
ดูหรูหรา
แย่งพูดหมดเลย ราคาเท่าไหร่วะ
ซื้ออะไรวะ ไม่ได้คนซื้อ
20 บาทนะ 20 บาท20ก็ได้ แต่ลดก็ลดแต่ไม่กล้าต่อเขา เรามาดูข้างกล่องกันก่อนนะฮะ เขาเขียนว่าครั้งแรกกับโยเกิร์ตต้นตำรับ จาก Bulgaria นี่กูอ่านชื่อได้แหละมันมีภาษาไทยติดให้กูเย้ จุลินทรีย์สายพันธุ์แท้จาก Bulgaria ดอกจันดอกจันนี่คืออะไรที่เขาให้ในงานศพหรือเปล่า อ๋อ ก็อร่อยเข้มข้นเนื้อแน่นเนียนนุ่มจนละลายในปาก
ทำไมคำพูดมันคุ้นๆเลย
มันโอเคละลายในปาก
ก็ละลาย
มันละลายก่อนที่กูจะเอาเข้าปาก
ให้เพื่อนแกะ
ดีดี นี่คือการแกะนะฮะต้องแกะอย่างมีสติและสมาธินะฮะแกะออกมาครับ
ถึงขั้นตอนกินนะฮะถึงขั้นตอนกิน
ไม่ต้องถ่ายหน้าคนดูนะ เขาไม่อยากดูกูกินหรอกดูเราจะตักมาคำหนึ่ง <laughs> แบบจะหมด
โลไปก่อนเลย
อีไปจะหมด
จึ๊ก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 อุ้ยอู้
โอ้เนื้อเนียนนุ่ม โอ้โหกระเด็นไหม
กระเด็นกระเด็นนี่น้ำตาไหลดูเนื้อนะฮะ น่ากินนะ
เนื้อนี่ใช่ยาเปล่าพวกยาเออไม่ใช่
เอามากินต่อเลยฮะตอนนี้เราจะมาลองกิน
กินต่อที่เดี๋ยวต่อก็ต่อย
ต่อยพ่อมึงเถอะ ถ่ายยังวะ
อ่ะใช่แล้ว
เมื่อกี้นะฮะก็ เมมเต็มที่เรียบร้อยก็ลบ Game ไปเยอะ เสียดายกับ20 บาท ชิม
ชิม
กินเลยกินเลยอร่อยอร่อยอร่อยมากๆ
อันที่สองผมนะ
เออ
กินครับกิน
ชิม อร่อยไหมครับ
นะครับอธิบายครับอธิบาย What are you feeling
อร่อยดี อร่อย
อาลีดอย
อร่อยมากเลย
เราจะมาสรุปนะฮะให้คะแนน กับโยเกิร์ต พร้อมดื่มใช่เหรอ
พร้อมทาน
<laughs> เอาพร้อมทานก็ได้
คือพร้อมดื่ม
นะเอาอันแรกรสชาตินะครับ
เฮ้ยต้องให้ก่อน
เต็ม10ให้กี่คะแนน ถามผู้ช่วยได้ให้กี่คะแนนครับ
ว่ามันอร่อยมากเลยนะ
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยอร่อยมากเลย
เอาความจริง
ผมให้เลยครับ3 เต็ม 10ครับ
<laughs> นี่มึงเรียกว่าอร่อยเฮ้ยครับ ความอร่อยได้3นะฮะแล้วก็แพ็กเกจโคตรสวย
แต่แพ็กเกจที่ผมให้10
กูแม่งซื้อเขาแพ็กเกจตลอด
อ๋อเพราะแพ็กเก
ไอ้เหี้ย
จที่ผมให้10นะ
เออ 10 10เต็มร้อยไม่ใช่10เต็ม10 เออ
สวยดี อ่าแต่
แล้วก็ราคา
รสชาติราคาก็
โอเคนะมันแบงค์20ไม่ได้ตังทอน
ถูกครับ โอเค นะ ใช่ไม่ได้ตังค์ทอนเลยเฮ้ย
พอดีเป๊ะ ให้กี่คะแนน
ผมให้7 เต็ม 10ก็ได้นะ
7 เต็ม 10อะมันแพงเหมือนกันนะฮะ
เออ
ที่จะมากินโยเกิร์ตรสชาติแบบนี้ แต่ถามว่าซื้อกินอร่อยไหมก็โอเคแล้วแต่คนชอบ แต่กูก็แม่งไม่ชอบเหมือนเดิม
ก็ แนะนำนะ
<laughs> เนี่ยแนะนำนะฮะว่า อยากซื้อก็ซื้อครับซื้อมาลองกิน
มันจะมีอีกรสหนึ่งครับรสธรรมชาติ
มีรสธรรมชาติ มันมีอะไรน้ำเชื่อมรสมะม่วงแถมไปด้วย
เราไม่ได้เอามารีวิว ตอนนี้มันมีรสน้ำเชื่อมมะม่วงแถมอาจจะเพิ่มความอร่อยให้ก็ได้
ผมไม่อยากซื้ออีกละก็ใครอยากกินก็ซื้อมากินกันนะครับ
เซเว่น
ไปครับขอบคุณครับบ๊ายบาย